สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเนาะค่ะกันยาเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภอ่าพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บุญกุศลแล้วก็บารมีที่เฮาอ่าสะสมมาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเจี๊ยบก็ขอบอกบุญเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ณเขาชมพูเนาะค่ะสำนักสงฆ์เนาะค่ะ วันที่สิบสามตุลาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่จะเป็นประธานหรือคณะกรรมการก็สามารถติดต่อเจี๊ยบมาได้เนาะค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์ซองเนาะค่ะภายในเดือนนี้ให้เสร็จเนาะค่ะ ก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเป็นอ่า สะพานบุญเนาะค่ะทำบุญร่วมกันเนาะค่ะเพื่อที่จะสร้างบุญบารมีไป พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะสิบสามตุลาเนาะค่ะพี่น้องทำบุญเนาะค่ะผ้าป่าเนาะค่ะเพื่อที่จะ นำเงินเนาะค่ะพี่น้องไปอ่า เอาไฟเข้าวัดเนาะค่ะพี่น้อง จำนวนเงินอ่าที่จะ ใส่ก็ประมาณสี่แสนเนาะค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ ท่านมัคคทายกเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกัน บ่ได้ให้บ่ได้เขียนแนวทางโชคลาภมาระยะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะ มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่ะจะเขียนแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนโตกะมักสิบห้า สามหก สามเก้า จะเขียนสองโตให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องสามสาม ห้าเจ็ดเนาะค่ะ สี่ห้า ก็อาจจะหลายเนาะค่ะซื้อตามกำลังเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือ แนวทางสองโตรัฐบาลเนาะค่ะจะถูกบ่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเราเนาะค่ะพี่น้องแคปไว้เนาะค่ะ ศีลทานภาวนาชีวิต เปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะช่วงนี้ร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะรถก็ประสบอุบัติเหตุเนาะค่ะตอนนี้ก็ ซ่อมอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ เดินทางปกติไปทำบุญคือเก่าเนาะค่ะ เว้าติดเว้าขัดแน่เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยเนาะค่ะ อันนี้คือสองโตเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสามโตจะเขียนให้ แล้วก็เลขธูปมื้อเช้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ ก็มีพี่น้องถามข่าวถามข่าวมาเนาะค่ะ กะเจ็บซี่โครงเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็พยายามที่จะบ่ขยับหรือว่าเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะพักอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ อยากให้มีโชคมีลาภทุกๆคนค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็วาสนาของเราเนาะค่ะ เดี๋ยวเอารถออกมาเราจะไปเดินทางทำบุญเนาะค่ะ ไปถ้ำนาคาเนาะค่ะ ไปอรัญญประเทศแล้วก็ไปอ่าสักการะท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ วัดเขาสิงโตศักดิ์สิทธิ์แรงเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางไปก็มักด้วยโชคลาภบารมีเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่นาคาย่านาคีเนาะค่ะ ที่เพิ่นอ่าประดิษฐานเนาะค่ะ อยู่วัดเขาสิงโตเมตตาค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดติดตามแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแห่งอ่าสำนักสงฆ์วัดเขาชมพูเนาะค่ะ สิบสาม ตุลาขออนุญาตย้ำอีกทีเนาะค่ะ สิบสาม ตุลามาร่วมทำบุญกันได้เนาะค่ะ สามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะ จะได้อ่าพิมพ์ซองแล้วก็รายชื่อให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ประธานใหญ่ก็ห้าพันเนาะค่ะพี่น้อง ประธานก็ประธานรองลงมาประประธานน้อยก็พันหนึ่งเนาะค่ะ ภาษาบ้านเราแล้วก็กรรมการก็แล้วแต่ตามกำลังเนาะค่ะ ห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะค่ะ ตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง คลิปก็อาจจะอ่าโหลดช้าแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสามโตเนาะค่ะ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด สามหกเก้า แล้วก็สามสามหกสามสาม อันนี้สามโตเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องบ่อยากซื้อสองโตว่ามันได้น้อยเนาะค่ะ พี่น้องก็ซื้อเอาสามโตเนาะค่ะ ตัวละบาทสองบาท ตัวละห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะ อันนี้คือสามโตเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่าสองโตหลายก็ให้เล่นอ่าสามโตเนาะค่ะ แคปไว้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าจะไปตัดซื้อก็ได้เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็บุญวาสนาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆคนที่เห็นแนวทางโชคลาภมื้อนี้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ แต่ว่างวดหน้าสิบหกเนาะค่ะ กันยาเจี๊ยบจะให้เร็วเนาะค่ะ จะให้เร็วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติแล้วบ่เคยมาให้แบบใกล้มื้อหวยออกจั่งซี้ดอกพี่น้อง เจี๊ยบจะสมมุติว่าหวยออกวันที่หนึ่งงวดต่อไปวันที่สิบหกก็หลังวันที่หนึ่งมาประมาณวันที่สามที่สี่ที่ห้าเจี๊ยบก็อ่าขอพรขอโชคขอลาภปู่องค์ดำแล้วก็ปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีหน้าเสือของเราแห่งยอดเขาชมพูอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ติดตามได้เนาะค่ะ งวดต่อไปจะให้เร็วเนาะค่ะ เร็วคือว่าปกติของเจี๊ยบอยู่แล้วเนาะค่ะ การให้หวยเร็ว เพื่อพี่เพื่อน้องจะได้มีเวลาเนาะค่ะ ไปซื้อหาลอตเตอรี่งวดนี้ก็บ่ได้ตั้งหลักเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกๆคนโชคดีย้ำเนาะค่ะ สิบสาม ตุลาผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะ เป็นกรรมการหรือว่า เป็นประธานใหญ่ประธานน้อยก็ติดต่อมาได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ถามข่าวข่าวครับอ่ะขออภัยค่ะ ถามข่าวถามข่าวเข้ามาเนาะค่ะ ว่าอาการเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง รออีกประมาณจักอ่าอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเดินทางไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรอ่ะ พร้อมๆกันเนาะค่ะ เจี๊ยบกะอนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ สาธุร่ำรวยค่ะพี่น้อง